สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ฟิก โดยอาจารย์อับดุลลาตีฟ ตำราเรียง
بسم الله الرحمن الرحيم <clears throat> الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติพระเมตตาความจำเริญความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประสบแด่พี่น้องที่ รับฟัง วิทยุเสียงอิสลามเสียงสันติทุกๆท่านนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ ขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้พวกเรามีโอกาส ได้มาฟังเรียนรู้ศาสนาไปพร้อมๆกัน พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ หลายๆคนไม่มีโอกาส ที่จะเข้าถึงวิชาความรู้ในเรื่องศาสนา ถามว่าทำไมถึง ไม่มีโอกาสพี่น้องครับก็เนื่องจากอุปสรรคต่างๆบางคนพี่น้อง สิ่งแวดล้อมที่เขาได้อาศัยอยู่ด้วยนั้นเนี่ย ขาดผู้รู้ครูผู้สอน ขาดผู้รู้ครูผู้สอนพี่น้องบางที ไม่มีใครมาบอกมาเตือนเขาหรือไม่มีคนมาชี้แนะ ในสิ่งที่ถูกต้องไอการกระทำบางอย่างก็ทำให้มัน ไม่ตรงตามที่ศาสนาได้กำหนดเอาไว้ ตรงนี้เราถือว่า เป็นเรื่องระหว่าง เขากับอัลลอฮ์ที่จะต้องถูกสอบสวนและตัดสินถ้าเกิดว่า คนคนนั้นผิดพลาด ด้วยกับมีเหตุพี่น้องแน่นอนอัลลอฮ์ผู้ทรงให้อภัย เพราะอัลลอฮ์จะไม่เอาโทษ กับอุมมะห์ของท่านนบีสองเรื่องด้วยกันหนึ่งผิดพลาด สองก็คือนิสยานก็คือลืม ข้อที่อีกข้อหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือการถูกบังคับ นะผิดพลาดโดยที่ไม่มีเจตนา ถามว่าเขาเนี่ย ถ้ารู้ว่าทำแบบนี้ถูกต้องถามมีเหรอจะไม่ทำพี่น้อง ส่วนอีกข้อหนึ่งที่อันนี้ต้องเตือนกันมากๆก็คืออย่าดื้อกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อมีผู้รู้ครูผู้สอนมาบอกแล้ว มาเตือนแล้วแบบนี้เป็นแบบนี้นะทำแบบนี้นะมีหะดีษมีกุรอานว่าอย่างนี้มีหะดีษบอกแบบนี้ เราไม่เอาอะพี่น้องจะเอาตามใจฉัน จะเอาตามเดิมที่เขาทำกันต่อกันมาอันนี้ไม่ใช่ เพราะอันนี้ไม่ใช่เรื่องของหลักการทางด้านศาสนาถ้าหลักการศาสนาเนี่ยจะต้องอ้างอิงไปที่ตัวบทและก็หลักฐาน <coughs> พี่น้องผู้มีอีหม่านทั้งหลายครับ เรากำลังอยู่ในเรื่องของซอดาเกาะห์ตะตะวะ ก็คือการบริจาค สมัครใจ ถ้าบังคับเนี่ยอันนี้เรื่องซะกาต ฟารดูถ้าไม่จ่ายซะกาตอัลลอฮ์เอาโทษพี่น้อง และถือว่าเป็นบาปใหญ่ถามว่าทำไมเป็นบาปใหญ่ละอาจารย์ไม่จ่ายซะกาตไม่ได้ไปฆ่าฟันใครซะหน่อย พี่น้องครับซะกาตถือว่าเป็นหนึ่งในรุกลอิสลาม5ประการ เป็นเสานะเป็นบุเนียนอิสลามอะลาคอมซิน ในหะดีษบอกว่าอิสลามวางอยู่บน รากฐานทั้ง5ข้อ หนึ่งในนั้นก็คือซะกาต และพี่น้องสังเกตนะว่าเวลาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงเรื่องซะกาตเนี่ยก็จะมีเรื่องของ ละหมาดเข้ามาด้วยละหมาด วะอากีมุสศอละฮ์วะอาตุซซะกา ละหมาดแล้วก็ต่อด้วยกับซะกาต นั้นซะกาตถือว่าเป็นทานภาคบังคับที่จะต้อง บริหารจัดการใครเป็นคนดูแลพี่น้องก็เจ้าของทรัพย์ นะไม่ใช่อาจารย์ละตีฟมาดูแลนะไม่ใช่เพราะอาจารย์ละตีฟไม่ใช่เจ้าของ คนที่เป็นเจ้าของทรัพย์อย่างสมบูรณ์นั่นแหละที่จะต้องดูแลบริหารจัดการทรัพย์ของท่าน ส่วนเรื่องหนึ่งที่พี่น้องมีแล้วไม่ต้องดูแลมันก็คือความรู้ความรู้เนี่ยมันจะดูแลเราพี่น้อง ความรู้เนี่ยมันจะดูแลปกป้องรักษาเรา แต่ถ้าทรัพย์เรามีต้องดูแลปกป้องดูแลมัน นะนั้นมีความรู้เนี่ยดีกว่านะ <coughs> คราวนี้ ในมัสอาละห์หนึ่ง กรณีที่แต่งงานเนี่ย สมัยก่อนเขาบอกว่าอะไร เรือล่มในหนองทองจะไปไหนก็คือดองกันพี่น้อง คนมีกับคนมีดองกันก็ <coughs> กลายเป็นคนยิ่งมีเข้าไปใหญ่ แต่ มันต้องแยกกระเป๋ากันไหม พี่น้องแยกบัญชีแยกกระเป๋าบางคนนี่เขาเรียกเอามารวมกันหมดเลย คือถ้าทรัพย์ที่หามาด้วยกันเช่น สามีภรรยาเนี่ย ลงทุนเปิดร้านอาหาร สามีก็เป็นคนดูแลต้อนรับแขกเสิร์ฟอาหารเช็ดโต๊ะทำความสะอาดภรรยาก็ผัดอยู่ข้างในครัว คำถามว่าเวลาได้กำไรกันมาเนี่ยต้องทำยังไงของสามีหมดป่ะไม่ใช่ ก็ต้องแบ่งกัน เขาเรียกว่าทรัพย์ที่หาร่วมกันมา เวลาตายเนี่ยไม่ใช่แบ่งมรดกเลยเอาของใครคนนึงมาแบ่งนะต้องหารสองก่อน เอาไปก่อนครึ่งนึงพี่น้องแล้วค่อยเอามาค่อยมาได้มรดกอีกทีนึง เขาเรียกทรัพย์ที่ทำร่วมกันมา แต่กรณีที่ภรรยาเนี่ย ไม่ได้มีอาชีพเป็นแม่บ้าน คือไม่ได้มีรายได้จากการทำธุรกิจ แต่ถามว่ามีรายได้จากอะไรจากนาฟะกอค่าเลี้ยงดู ภรรยาจะมีเงินก็คือเมื่อสามีให้อิสลามกำหนดให้ผู้ชายต้องจ่ายนะฟะกอเพราะผู้หญิงนั้น ไม่ได้ไปทำสัมมาอาชีพอะไรก็คือดูแลลูกให้เราดูแลบ้านให้เรา เรานี่แหละต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูให้กับภรรยา วันก่อนมีคนโทรมาถามฉันเขาบอกว่าผู้หญิงออกไปทำงานข้างนอกเนี่ยเป็นทัศนะอุลามะหรือ เป็นฮุกกลมศาสนาฉันบอกว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ กำหนด บทบาทหน้าที่ นะตามความเหมาะสม ของแต่ละเพศสภาพผมใช้คำว่าเพศสภาพ ผู้ชายพี่น้องผู้มีอีหม่านกุลลุกุมรออินวะกุมลุกุมมัสอูลุนอันรออียะตีฮี หะดีษบทนี้แหละ แล้วก็เริ่มจากอิหม่ามเลย คนที่เป็นอิหม่ามก็ดูแลเยอะ ดูแลคนทั้งหมู่เก็ม ดูแลคนในใต้การปกครอง ในเขตที่ตัวเองรับผิดชอบ หลังจากนั้นในหะดีษก็เริ่มจากพ่อบ้าน คำว่ารอจุลุนตรงนี้ก็คือพ่อบ้านพ่อและพ่อบ้านก็ต้องดูแลสมาชิกในบ้าน อย่างซะกาตุลฟิตเนี่ยถามว่าใครเป็นคนดูแลล่ะ ก็พ่อบ้านเป็นคนตวงเป็นคนจัดการ และในหะดีษก็บอกว่าวัลมารอะห์ตรงนี้ก็หมายถึงผู้หญิง สตรีก็คือภรรยาเนี่ยก็ดูแลบ้านของสามี และก็ดูทรัพย์ของสามีดูแลทรัพย์ของสามีด้วยเพราะสมัยก่อนไม่ได้มีธนาคารพี่น้องเวลาได้เงินได้อะไรมาก็ของมีค่าก็อยู่ในบ้านนั่นแหละ นะยิ่งคนที่อายุมากๆเนี่ย เขาไม่ไปเอาเงินไปฝากธนาคารนะเขาไปใส่ไว้ในหีบในเก๊ะ มีกรณีของคนที่เสียชีวิตแถวบ้านฉันเนี่ย <coughs> เรียกได้ว่า <laughs> แกก็ซื้อของประหยัดนะ วันที่เสียเนี่ยญาติไปค้นที่บ้านดูไปตรวจดูที่บ้านมีเงินเก็บเป็นล้านอยู่ในบ้าน <laughs> ทายาทก็ได้มรดกตรงนั้นไป มีเงินเป็นล้านเนี่ยเก็บแกเก็บเงินตลอด เนี่ยแต่ต้องระวังเรื่องซะกาตด้วยนะ มีเงินเก็บเป็นล้านต้องออกซะกาต คราวนี้ จากหะดีษบทนี้เนี่ยโดยความเข้าใจโดยทั่วโดยรวมก็คือว่า ผู้หญิงเนี่ย ถ้าไม่ได้ เกิดความจำเป็นใดๆหน้าที่ของเธอก็คือดูแลบ้านให้กับสามีดูแลลูกให้กับสามี เป็นแม่บ้านนั่นแหละพี่น้องเป็นแม่บ้านที่ ทำหน้าที่อย่างสมบูรณ์ ส่วนคนที่เป็นสามีก็ออกไปหาริสกีมาดูแลคนในบ้าน นะ แล้วถามว่าแล้วถ้าออกไปนอกบ้านไปทำงานนอกบ้านล่ะอันนี้ก็ต้องถูก ก็จะถูก วางเงื่อนไขเอาไว้ว่าหนึ่งงานต้องไม่เป็นงานที่ เกิดฟิตนะห์นะ เป็นงานติดตามผู้ชายพี่น้องไปประชุมกลางค่ำกลางคืนงานออฟฟิศปะปนหญิงชายมีงานเลี้ยงงานฮารอมเกี่ยวกับดอกเบี้ย เห็นไหม อันตรายไหมปลอดภัยไหม ต่อมางานในบ้านต้องไม่บกพร่อง ไม่ใช่ไม่เลี้ยงลูก นะลูกก็ไม่มีคนเลี้ยงเอาไปให้โต๊ะเลี้ยง นะบ้านก็ไม่เรียบร้อยกับข้าวก็ไม่เรียบร้อย อย่างนี้ถือว่าบกพร่อง นะ สามีมีความสามารถที่จะดูแลได้ ไม่ได้ว่าโอ้โหอดมื้อกินมื้อต้องออกไปช่วยกันอีกเรื่องหนึ่ง ก็จะถูกวางเงื่อนไขเอาไว้เช่นเดียวกัน นะแต่ดีที่สุดก็คือ รักษาหน้าที่ของแต่ละคน คราวนี้มัสอะละห์ต่อมาเนี่ยเขาถามว่า กรณีสามีออกไปทำงาน มีคนมาขอซอดาเกาะห์ที่บ้าน <coughs> มาขอสตางค์พูดง่ายๆ ภรรยาเนี่ยจะเอาทรัพย์ของสามีเนี่ยบริจาคซอดาเกาะห์ได้ไหม มัสอะละห์ตรงนี้บอกว่าอนุญาต ให้สตรีหรือภรรยาเนี่ยเอาทรัพย์ของสามีบริจาคได้ เมื่อนางทราบว่าสามีเนี่ย ยินยอมอยู่แล้ว คือสามีเนี่ยเป็นคนใจหมู่รอเป็นคนใจบุญ นะ ใครมาขออะไรก็ให้ไปเถอะ นะ20 บาท100 บาทก็ให้ทำบุญไปสามีเป็นคนไม่หวง นะ และจะเป็นสิ่งที่ฮารอมเมื่อนาง นะและจะเป็นสิ่งที่ฮารอมเมื่อนางไม่ทราบ ถ้านางไม่ทราบว่าสามียินยอมไหมเนี่ย แล้ว เอาทรัพย์ของสามีไปบริจาคอันนี้จะกลายเป็นบาปเป็นโทษทันที เห็นไหมผู้หญิงเนี่ยต้องดูนะต้องรู้ใจสามีนะว่า สามีเนี่ยยินยอมไหม ก็ไม่ได้ยากอะไรพี่น้องทำมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ20 บาท30 บาทนะหรือ100 บาท200 บาท อันนี้สำหรับคนมีตังค์ด้วยนะบางคน200 บาทนี่กินทั้งวัน นะ เพราะว่าย่อเนี่ยบอกไว้แล้ว ถ้ามีคนมาขอเนี่ย100 200ทำบุญไป อันนี้นางทราบก็บริจาคได้เอาเงินทรัพย์ของสามีที่ให้ไว้นั่นแหละ แต่ถ้านางไม่ทราบอันนี้อย่าเพิ่งให้พี่น้องต้องได้รับการยินยอมของคนที่เป็นสามีซะก่อน ซึ่งมันต่างกับเงินของภรรยาเองนะสมมุติเนี่ย เราให้นะฟกอภรรยาไว้ 5,000 ภรรยาบอกจะบริจาคให้เด็กกำพร้า บริจาคให้เสียงอิสลาม 1,000 อันนี้ไปห้ามเขาไม่ได้นะนี่ทรัพย์ของเขาแล้วเพราะเขาได้รับมาแล้วสามีให้เงิน นะฟกอให้กับภรรยาภรรยาทำ บริจาคให้เสียงอิสลาม 1,000 อันนี้เป็นเรื่องปกติทำได้ แต่ถ้าจะเอาเงินของสามีสามีบอกว่า อ่ะบัง ได้ริสกีมาวันนี้เดือนนี้ 10,000 ฝากเอาไว้ที่ภรรยา <coughs> 10,000 บางออกไปทำธุระแป๊บเดียวโอนมาที่เสียงอิสลาม 10,000 พี่น้อง <laughs> อันนี้น่าจะมีปัญหานะ ขออนุญาตก่อนขออนุญาตสามีก่อนถ้าสามีบอกโอ้ยได้เลย ให้ไปเลย 20,000 เอาเลยพี่น้องนะ ผมก็ยกตัวอย่าง หลักฐานตรงนี้มีรายงานจากท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาได้กล่าวว่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อิซาอันฟะกอ ติลมารอะตุมินตออา มิ บัยติฮากอยรุมุฟซิดะติน เมื่อสตรีหรือภรรยาเนี่ยได้ บริจาค อาหารที่บ้านของนาง อันนี้เป็นตัวอย่าง เกิดทำอาหาร ไว้หม้อหนึ่ง แกงไว้หม้อหนึ่งกับข้าวไว้อย่างหนึ่ง จะแบ่งปันอาหารให้กับ คนที่เขามาขอ โดยที่มันไม่ได้เกิดความเสียหาย มุฟซิดะ ไม่ใช่ว่าตักไปแล้วปั๊บ พอสามีขอโทษนะกลับมาบ้าน <coughs> ไม่มีอะไรทาน ไม่มีอะไรทานกลับมาพี่น้องหิวหิวก็ แหม่ลมขึ้นหน้าแดงมาเลยนี่เสียหายนะ ลูกกลับมาจากโรงเรียนตักแจกหมดเลย ไม่ได้เก็บไว้ให้ที่บ้านทานเลยอันนี้เสียหาย กอยดะมุฟซิดะ ไอการที่แบ่งอาหารไปบริจาคไปเนี่ยก็ไม่ได้เกิดความเสียหายแต่ประการใดเราก็ยังมีทานอยู่ อาหารก็ยังเต็มตู้เย็นอยู่กินไม่ทันโดยซ้ำขอโทษทีนะ มีคนมาขออาหารแล้วก็แบ่งไป กานะละฮาอัจรุฮาบิมาอันฟะกัต สามีของนางเนี่ยนางก็จะได้รับผลบุญที่นางแบ่งอาหารตรงนี้ไปด้วย บริจาคอาหารไปด้วย วะริซาวจิฮาอัจรูฮูบิมากะซะบัต ส่วนคนที่เป็น สามีเนี่ย ไม่ได้ทำเองถูกไหมภรรยาเป็นคนแบ่งอาหาร ไปเนี่ย ในหะดีษบอกสามีก็ได้ผลบุญไปด้วย เหตุที่ได้ก็คือบิมากะซะบัตเพราะว่า เงินที่เอามาทำอาหารก็เงินที่สามีให้เอาไว้ไง ใช่ไหมล่ะ ไปห้างที่ข้าวที่ซื้อมาข้าวเงินใคร เงินสามีไปห้างปลาที่ซื้อมาไก่ที่ซื้อมาก็เงินสามีเท่านั้นแหละ ที่เอามาทำกับข้าวเนี่ยก็เงินสามี ดังนั้นสามีหาเงินมาภรรยาเป็นคนปรุงเมื่อปรุงสำเร็จแล้วแบ่งอาหารไปให้กับเพื่อนบ้าน สามีได้บุญด้วยภรรยาได้แน่นอนเพราะเป็นคนอะไรเป็นคนทำบุญเป็นคนซอดาเกาะห์สามีก็ได้ วะลิลคอซินิมิสลซาลิก ฐานะที่ได้เนี่ยก็คือเป็นคน <laughs> เขาเรียกว่าเป็นผู้ที่หามาเป็นคนที่คุมคลัง คนที่คุมคลังเช่นเดียวกัน วะลายันกุซูบะดูฮุมอัจรบะดินชัยอันโดยที่บางคนในหมู่พวกเขาจะได้ผลบุญที่ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่ากันเลย ต่างคนก็ต่างได้ผลบุญอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยอย่างสมบูรณ์ นะแม้ว่าสามีจะไม่ได้เป็นคนผัดกับข้าวเอง ก็ได้ผลบุญที่เป็นคนหาสตังค์มา ภรรยาอาจจะไม่ได้หาเงินมาโดยตรงแต่ก็เป็นคนลงมือในการเข้าครัวปรุงอาหารเห็นไหม นี่คือผลบุญที่จะได้ รายงานจากอาบีอุมามะ ว่าฉันเนี่ยได้ยินท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวในคุตบะห์ครั้งสุดท้าย อัลวะดะนะฮัจญะตุลวะดะ ก็คือฮัจญ์อำลาคุตบะห์สุดท้ายก็คือ อัลวะดะนะครับ บอกว่า ลาตุนฟิกูอัลมารอะตุชัยอันมินบัยติซาวจิฮาอิลลาบิอิซนิซาวจิฮา ภรรยาจงอย่าบริจาคสิ่งหนึ่งสิ่งใดจากบ้านของสามีของนางนอกจากสามีจะอนุญาตก่อน อันนี้ในมุมของอะไร ในมุมของ เราไม่ทราบนะว่าสามีจะให้ไม่ให้อันนี้อย่าเพิ่งทำนะ แต่ถ้าทราบว่าสามีเป็นคนให้อยู่แล้วเนี่ยอันนี้ทำได้อย่างตอนกรณีของอะไรของหะดีษบทที่แล้ว มีคนถามว่ากีละ ยารอซูลุลลอฮ์วะลัตตออาแม้กระทั่งอาหารกันนั่นหรือ ไอ้เงินทรัพย์เนี่ยพอเข้าใจได้ ใช่ไหมเงินทองของมีค่าเนี่ย แต่อาหารเนี่ยจะต้องขออนุญาตด้วยเหรอ กอละซาลิกะอัฟฎอลุอัมวาลินารู้ไหมนบีบอกว่าอาหารเนี่ยแหละคือทรัพย์ที่มีค่าที่สุด ของเราจริงไหมพี่น้อง คนที่เขายากจนเนี่ยที่เขาขาดเนี่ยเขาไม่ได้ขาดเงินอย่างเดียวนะเขาไม่มีอาหารแม้กระทั่งจะยาไส้ตัวเองเนี่ยใช่ปะ เนี่ยมัดที่ยิ่งใหญ่คือมีอาหารทานอิ่มนะพี่น้อง นะ อร่อยหรือเปล่าไม่รู้แหละ แต่ว่ากินแล้ว มีเรี่ยวแรงมีกำลังวังชาถือว่าเป็นเนี่ยมัดที่ยิ่งใหญ่ ผมเนี่ยเคยมีโอกาสนะ เห็นคนที่ทำความสะอาด ตอนไปเรียนหนังสือเนี่ย คนบังกลาเทศพี่น้องก็คือบังกลาเทศนะบังกลาเทศเนี่ยเป็นประเทศที่ยากจน ก็มีแรงงานนะพี่น้องมุสลิม 99% นะ ก็มาทำงานเป็นคน เราเรียกว่าซอดีกนะซอดีกแปลว่าเพื่อนใช่ไหม เราจะเรียกคอดิมคือคนรับใช้หรือคนดูแลคนทำความสะอาดหอพักเนี่ยว่าเป็นซอดีก เป็นการให้เกียรติกับเขา ปรากฏว่า เวลาเห็นพักเที่ยงเขากินข้าวเนี่ยพี่น้องอัลลอฮ์ เรานี่ขอบคุณอัลลอฮ์มากๆเลย มีขนมปัง อัลคุบซ์ขนมปังที่แบบแข็งๆนะพี่น้องนะ คือขนมปังจริงๆมันนิ่มแต่พอเวลามันไปโดนลมมันจะแข็ง เป็นแผ่นขนมปังเป็นแผ่นนะไม่ใช่เป็นขนมปังโต๊สขนมปังที่แบบไว้ทานมแบบนั้นนะ เป็นขนมปังแข็ง แล้วก็มี มะเขือเทศลูกใหญ่ๆเคยเห็นไหมเมืองนอก แดงๆอ่ะมันจะอยู่ตามฉลากพวกซอสมะเขือเทศบ้านเราลูกนิดนึง เมืองนอกนี่ลูกใหญ่ กิน ไอ้มะเขือเทศลูกใหญ่ๆเนี่ย งับไปคำนึงแล้วก็กินกับอะไรรู้ไหมกินกับขนมปังคุบส์เนี่ย แข็งๆพี่น้องลองคิดว่ารสชาติจะอร่อยไหม บางคนบอกโอ้โหนี่สุขภาพดีพี่น้องใช่เลยสุขภาพดีแหละกินผักสดๆแต่พูดถึงรสชาติไงแต่เขาไม่ได้กินเอาสุขภาพเนี่ยกินเพราะหิวเนี่ยนะพี่น้องนะ แต่ก็ได้สุขภาพไปด้วยใช่ไหม กินสดๆเลยนะ บอกกินไปได้ยังไง เขาก็บอกเขาไม่มีอะไรกินเพราะว่าเงินเนี่ยเขาต้องเก็บส่งให้กับลูกกับภรรยาที่ประเทศเขา เขาขอกินแค่นี้พอ นะแทนที่จะ กินให้เต็มที่ แล้วก็ส่งเงินให้น้อยเขาไม่คิดแบบนั้นพี่น้องเขาคิดว่าตัวของเขาเนี่ยกินพอแค่นี้แหละ ไม่ต้องอร่อยอะไร แต่ลูกเมียต้องมีกินพอพี่น้องโอ้โหพี่น้องผู้ชายแบบนี้น่านับถือนะ ดีกว่าพวกแต่งตัวดูดีในบ้าน <laughs> ในอะไรที่เราเห็นอีกบางคนเนี่ยแต่งตัวดูดีเลยแต่งตัวโก้เลยแต่ปรากฏว่า ขอโทษนะให้ลูกให้เมียออกไปหากินกันข้างนอก นะ แต่คนแบบนี้เนี่ยเขาเรียกเป็นคนที่ยอมเสียสละตัวเอง นะนี่ก็เล่าให้พี่น้องฟังว่า แม้ว่าในมุมของเราจะเห็นว่า เขาทานอาหารแบบ อะไรแบบอดอยากเนี่ยแต่ในมุมของความเป็นสุภาพบุรุษของเขาเนี่ยก็คือเขายอมที่จะให้ลูกให้เมียเขาสบายนะ นี่ก็ตัวอย่างที่ดีดังนั้นพี่น้องผู้มีหมานทั้งหลายคนที่มีอาหารที่เรียกว่าไม่ได้มีมากเนี่ย ถ้าจะบริจาคอาหารจนกระทั่งที่บ้านไม่ได้มีกินเลยอันนี้ก็ต้องขออนุญาตสามีแต่ถ้าเราแม่กินกันไปหมดอยู่แล้วเต็มตู้เย็นเนี่ยอันนี้จะทำไปก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับวันนี้ฝาก จากลากันเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลลาติฟ ตำราเรียง ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลามคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธาสื่อบริการสาธารณะสื่อที่ไม่มีโฆษณา ร่วมสนับสนุนการทำงานศาสนาได้ที่ ธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชี 009-8-49399-9 ชื่อบัญชีวิทยุเสียงอิสลาม